โอเคไปเลย โอ้ตอนนี้อัดอัดหน้าจอด้วยนะ
อืม
ด้วย Note ยี่สิบ Ultra สี่ จี นะครับน้องๆ
โอ้รอเอาเยอะ
ตอนนี้นะฮะเอ่อเหลือสามสิบเก้าคนนะครับ กำลังวิ่งไปนะฮะตอนนี้ตามเอ่อ P
เฮ้ยไอ้ส้มมันมันมันนี่หรอมันวิ่งตามถนนเส้นนี้แล้วไม่เจอรถเลยเหรอ
พี หนึ่งศูนย์ครับ
เออ
โหเหมือนกูเลยว่ะแม่ง
กี่
อ่าไปหาณัฐมนต์ดีกว่านะครับน้องๆ อ่าเจอรถแล้วนะเจอรถแล้ว มารับด้วยมารับด้วย มารับด้วย ใจเย็นน้อง
เอ้าแล้วไอทีมันเดินคนเดียวได้ไงเนี่ย
เฮ้ยบักกี้มันนั่งได้กี่คนอ่ะ
ขอ
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
ห้ามพูดคำหยาบในสัตว์
อะไรเนี่ย
เอามีความอยากนะไอ้ซ่า
อ่า
เอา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 เสียงใครยิงใครยิงใครยิง
โอ้ยไอคนเดียวหลุดรถแล้ว
เอ้ยฉันยิงเองเหรอ
ใช่
ได้
เวรกรรมจริงเลย
ซัมซุงยูยู
ความเป็นกาแล็กซี่เลยลูกเสือตาย
เฮ้ยเคยยางแตกไหม
อ้าว
เอาไอพีวิ่งตามเหรอ
ได้
ไอโต
<laughs> ปวดร้อนอะไรแล้ว
ไอเนี่ยเดี๋ยวรับไอโตก่อนพ่อพ่อลงก่อนใช่ไหมไอโตมีบักกี้ข้างหน้าก่อน
ไหน
พ่อลงก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้โตไปเอารถไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ฉันเดินไปเองไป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 
มารับด้วยนะซาวายโต
ได้ได้ได้
ยูยู
เอาน้องพีก็วิ่งตามเขาไปดิเร็วๆ
เอ้ยยิงไปโอ้โหย flare gun สดสดร้อนร้อนๆ
ตรงไหน
จากเตาเลยพี่น้องเอ้ย
ตรงไหน
นู่นอะมึงมามึงไหนก็ไม่ยิงวะ
เฮ้ยลง
เอ้ยไปเลย
ใครยิงใครยิงเมื่อกี้
มารับด้วยซาวะโตยู
ไอโตเร็วๆดี ไปส่ง
รู้ได้ไงว่าเป็น flare gun
ไปไหน
ก็มึงยิงมาสิ
เขาเรียกยิงขู่แบบแบบทำขู่
เฮ้ยเดี๋ยวไปรับจ้ะเดี๋ยวไปรับ
โอ้เร็วๆกันดีเฮ้ยช้าๆว่ะ
ไอ้ที่มันเป็นประกายประกายอยู่บนท้องฟ้าคืออะไร
ไปกัน
มันคืออะไรอ่ะ
เอาก็เขาเรียก
ไปแล้ว
เอาไอ้โตมารับกู มารับกูสิ
ไปแล้วจ้า
ไอโตนั่ง
อ่าเรื่องของกูยางแตก
ได้
ฉันก็นึกว่ามี
เอาไอ้โต ดูมันขับดิ
เร็วๆเฮ้ย
เร็วเฮ้ย
เอาดูไอ้โตดิเอา
เอาเชี่ยนี่ขับรถเป็นไหม
หาจอดเป็นไหม
เบิร์นเบิร์นแหวนบึนบึน
มึงมือ
ไอ้ส้มแล้วมันรออะไรอ่ะ
รอรถ
ไม่ต้องแฟร์กันสิ
ระวังเด้อเราจะ airdrop นะ
โอ้ยยิง น้ำใครยิงอ่ะโอ้ย บอกว่ากูว่า เอ้าเหรอโอ้ยแล้วมึงจะลงไปทำไมโง่
เออทำไม
เออ อุ้ยระวังระวัง
เดี๋ยว
อยู่ฮอกไกโดด้วยกัน เนี่ยรอโค้ชเนี่ยถ้าฟังโค้ชก็ชนะนะ
โอ้ยพี่โบ
อืมได้ยินเสียงแล้วได้ยิน
ฟัง
อย่ายิงนะใครยิงผมไม่เกี่ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามีแสดงจุด จุดรอ
ทุกคนใจเย็นด้วย
ตกตรงไหนอีกเนี่ย
โอ้พี่บอกก็ดีพี่บอก
ไอ้เหี้ยแม่งขนลุกว่ะ
เห็นละ
ตรงไหน mark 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 เลย location
มาโค้ช
อุ้ย เจ็บเจ็บ
บอสให้ยิง mark
Enemies ahead!
ทำไมกูไม่เห็นเลย
เอ้ยสวยส้ม
Marked a
ทุกคนมาเข้าบ้านก่อนไหมตรงนี้ มันมีรถอยู่
ไป
โอ้ตีหลัง ลุง
ไหน
หลบเร็วมาหลบมาหลบมาหลบในบ้านทุกคนมาหลบในบ้าน
บ้านอยู่ไหนอะ
มันมีตี้มาสมทบ
บ้านอยู่ตรงไหน
บนเขา
บ้าน
ไปแล้ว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 
หลังหลัง ฮะ
ไปแล้วไปแล้วเสื้อ
ที่บนเขาไปแล้วเหรอ
เออ
ฟ้าปะ
มันขับรถหาปะ
เออหาแล้ว
ไอ้เหี้ย
หรือไม่ก็ลงอ่ะ
แล้วแกให้ไปหลบบ้านตรงไหนวะเนี่ย
ก็บ้านหลัง
ตายยังไง นะ
I need a side scope.
แม่งตายยังมาตัวที่กูยิงอ่ะ
มันขึ้นว่าคิวยังอ่ะ
ยังยังไม่ขึ้นเอ้าไม่หาเอ้านี่ไงคือแล้ว เฮ้ยทุกคนมันมีตี้ข้างหน้ากูพูดจริง
มาร์คเว้ย
ก็มีไงก็มี
Marked a location.
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยรถเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว
โอ้ย แม่งขับปกป้องกูไม่มีหลังหินด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงตัวหลังหิน
โดนเจอแล้ว
มาร์คมาร์คเว้ย
ก็กู mark ไว้แล้ว
นี่ใครโดนวะ
ลองจัด
ต้องยิงเลย
ยิงคนไง
ดูดู
ตายพูดจริงดิ
ดูนะครับ ถ้าเขาอะไรดูไว้ ไอ้ที่จะ โอ้ยผ่านส้วม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูยิง โอ้ย
พ่อมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันมันยิงไปกูแล้วว่ะ
ในบ้านแน่นอนชัวร์
เอ้ย
ไอพี่มึงจะไปไหน
กู เฮ้ยกูกูเห็นแล้วมัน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 อยู่ในบ้าน
กูเห็นแล้ว
มาร์คสิน้องๆ
แทนที่จะดูวิสัยทัศน์ตอนนี้ว่ามันอยู่
Marked a location.
ในบ้านในบ้าน
ไหนกัน
โอ้ตายเฉย